แมงเม่าครับพี่น้อง โอ้ มันนอดไปแมงเม่าว่ะ ป้าตัวป่าอิ่มแน่วันนี้ เพียบ ปลาอิ่มแน่ๆ โอ้ อิ่มหมดตันนะนี่ เออ อ๋อ สังเกตนะครับหลอดไฟกลมๆนั่นนะมันออกสีแดงๆเออ แมลงมันไม่ตอมอ่ะ ทีนี้ไอ้ แมงเม่าเนี่ย ผมก็เลยเอาหลอด แอล อี ดี มาใส่อีก หลอดนึง รู้สึกว่ามันจะมาตอมตรง แอล อี ดี เนี่ยเยอะเพราะมันสว่างกว่ากันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็มี หลอดไฟสีม่วง หลอดไฟล่อแมลง ใส่ หลอดนึง นะครับ เนี่ยหลังจากฝนตกนะ ฝนตก ทั้งวันสองวันสามวันเนี่ย แต่แป๊บๆเดี๋ยวก็ฝนก็ลงนะครับ แล้วก็เลยเอาไฟมาล่อแมลง พวกแมงเม่า กับ พวกแมงเม่ามันตกลงไปน้ำลงลงสระ เดี๋ยวปลาก็มาเพียบ เนี่ยครับพี่น้องครับ เริ่มมาแล้วครับ ปลาในสระวันนี้อิ่มแน่ๆ กินไม่หวาดไม่ไหวเยอะเกิน <laughs> เยอะจริงๆ แมงเม่า พรุ่งนี้คิดว่าแมงมันคงออก นะครับ เยอะ กินเพียบเลย นี่ถ้าหากว่าเป็น รอบๆนี้ไม่มีไฟนะครับ ตอนนี้นี้มีทั้งไฟกิ่ง ตามข้างถนน มันก็เลย แยกไปเยอะเลย แต่ก่อนโอ้เต็มเพียบนะครับ เดี๋ยวปลาช่วงปลาช่อนก็คงจะมา เพราะสระลูกนี้มีสารพัดปลาที่ผมลงไว้ ครับผม แมงมันครับพี่น้อง แมงมันตัวผู้ออกอีกแล้วครับพรุ่งนี้คงจะมีตัวเมียขึ้นออกแล้วครับเนี่ย เออ <laughs> แมงมันตัวผู้ออกครับ